สวัสดีครับ ตอนนี้ตานี VCD คาราโอเกะต๊อกไม้และกระจายจุกสองแผ่นสบายราคา109 บาทโลโก้ที่อาบีเจแกรมมี่ซึ่งเขาใช้เดือนพฤษภาคม51ถึงมกราคม53แลนเทอร์เน็ตเจแกรมเจราคา105 บาท3ปก มีรายชื่อเพลงทั้งหมด10เพลงแผ่น1 10เพลงแผ่นที่2 10เพลงรวม20เพลงแล้วกับเรื่องคอนออฟฟิเชียลหรือไวเน็ตและเว็บกับคาราโอเกะดอกกอสุกน้องสูงข้างเต้นบุคคลที่10มกราคม52วันและนี่ทางก็คือ7:58 นาทีเจ้าของที่สิทธิ์และจักรดายบริษัทเจแกรมมี่จำกัดมหาชน วันที่ผลิตนะคะวีซีคาราโอเกะวันที่ผลิต1มกราคม2552วันจักรดาย23มกราคม2552เมื่อช่วงหลังวันพฤศจิใหม่ หรือวันพระสูตรพระเจ้าเธอก็ดูเก้าสงครามวันเด็กแห่งชาติวันภูกองกรมพัฒไทย ปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยทีวีบีเอสเป็นทีวีไทยเป็นเดลิสยาเป็นทีวีบีไทย ในวันที่15มกราคม เวลา 5 นาฬิกา แล้วก็วันที่กาผีหรือกราชาเปิดตัวรายการบันทึกลึกลับเป็นพันแรกเปิดตัวรายการเกียรติยศสยามปีที่2เปิดตัวรายการช่อง5การ์ตูนในครั้งแรกก็วันตรุษจีน นิติกรรมชันจุด20เพนนะโคที่จะเป็นหมายย่าทอยอ3051อัลบั้มกฎหมายวิสัชจีกมี่จังกับมหาชน ไว้กินมาอยู่ย่าจางครับ ห่างเหมือนกับ VVDCDO และเทสนะครับข้อดูก้นเตอก็คือโลโก้ VCD เจกามี่ VCD โฮคาเกะหรือสั่งคือชื่อเจกามี่เจเนตให้สั่งว่าและนายสแกนว่าคนเติมกันหรือและท่านะครับแห่งก็มาอยู่ไม่มีรอยเลยรอยที่ฝนนะครับ ฟันได้อยู่นะครับเดือดอย่างแน่นอน แห่งสองก็ไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยเลยฟันได้อยู่อย่างแน่นอน บ้านสีขีดอยู่อะไรสามารถเรียกเสียงหรือเรียกค่าและนี้เป็นชื่อเพลงซึ่งโหลดที่จะเป็นตกตา1 2 3นะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ